โปรโมชั่นสำหรับกระบะ Prerunner นะครับสำหรับตัวรุ่น สองจุดสี่ มิดเกียร์ธรรมดานะครับราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้เรามีโปรออกรถแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษไม่มีผู้ค้ำประกันไปดูกันครับ
ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับสำหรับโปรออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คุณได้ตัวรถ สี่ ประตูยกสูงนะครับถือว่าคันนี้ฟังก์ชันครบมากนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงล่างเป็นแบบ Suspension นะครับช่วงล่างเขาเนี่ยจะมีแหนบอยู่ สาม เส้นนะครับก็จะเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลสำ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะเป็นเจ้าของนะครับมีสิทธิพิเศษนะครับไม่มีผู้ค้ำพนักงานบริษัทนะครับหรือเจ้าบ้านนะครับหรือว่าครอบครองรถอยู่รุ่นไหนก็ได้ผ่อนอยู่นะฮะถ้าผ่อนครบสองปีผ่อนปกติเนี่ยมาออกรถกับศักดิ์ได้นะครับไม่มีผู้ค้ำประกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นที่ศักดิ์ได้แนะนำนะครับก็จะเป็นตัว สี่ประตู Prerunner นะครับ สองจุดสี่ เกรดมิดนะครับรุ่นนี้ถือว่าฟังก์ชันครบนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยติดต่อมานะครับศักดิ์เซลโตโยต้าสาขาตลาดไทย